เด็กดีต้องมีความซื่อสัตย์กันนะคะ เย้
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สหพัฒน์ให้น้องปี 9ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โรงเรียนคลองบางพรมกรุงเทพมหานครครับ
และผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ มาดูน้องๆจัดการขยะแบบสร้างสรรค์กับโรงเรียนปลอดขยะ พร้อมมาทำความรู้จักเด็กดีประจำโรงเรียนคลองบางพรม และมาเรียนรู้การคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี รวมถึงการประดิษฐ์ของใช้จากขยะเหลือทิ้ง และไปเล่นเกมสนุกๆให้น้องๆได้เพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตสอนใจ ตบท้ายด้วยเมนูอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ ช่วงเด็กดีรักชุมชน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
แหมขยันกันเลยนะครับเนี่ยคุณครูครับคุณครูครับรดน้ำผักอยู่เหรอครับ
ครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังรดน้ำผักอยู่ แต่ว่าไม่ใช่เป็นน้ำธรรมดานะครับ เป็นน้ำหมักชีวภาพที่ผสมกับน้ำครับ
แปลงผักนี้ดูแลรักษาโดยการใช้น้ำหมักชีวภาพเหรอครับไม่ใช่น้ำธรรมดาแล้วประโยชน์ของน้ำหมักชีวภาพมีอะไรบ้างเหรอครับคุณครู
ใช่แล้วครับ ใช่ ครับ ประโยชน์ของน้ำหมักชีวภาพนะครับ จะช่วยบำรุงดินนะครับ ให้มีแร่ธาตุ มีธาตุอาหาร แล้วก็บำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นครับ
ผมได้ยินมาว่าน้ำหมักชีวภาพเด็กๆเป็นคนทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นฝีมือของเด็กๆหมดเลยครับ
โอ้โหน้องๆเก่งมากเลยแค่เห็นก็รู้สึกสนใจแล้วครับคุณครูงั้นผมรบกวนคุณครูพาผมไปดูวิธีการทำน้ำหมักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับผม ไปดูกันเลยครับ
ครับไป
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูเบนซ์กันแล้วค่ะ คุณครูเบนซ์นะคะ จะมาสอนเราทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ คุณครูคะวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เราก็จะมีภาชนะสำหรับใส่น้ำหมักครับ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ มีหัวเชื้อ EM หรือถ้าไม่มีหัวเชื้อ EM นะครับ ก็สามารถใช้น้ำหมักที่เราทำขึ้น แทนได้นะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือเป็นเศษผักและเศษผลไม้ที่เราคัดแยกจากโรงอาหารครับ
ค่ะสำหรับวิธีการทำมีอะไรบ้างคะ
ขั้นแรกนะครับเราก็เตรียมน้ำลงไปในถังนะครับประมาณ3ใน4ส่วนจากนั้นนะครับก็เติมกากน้ำตาลลงไปผสมในน้ำนะครับปริมาณเนี่ยก็ประมาณ2ลิตรจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็เติมหัวเชื้อ EM ลงไปใส่ในปริมาณ250 ml คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเนี่ยก็นำเศษผักผลไม้ที่เราคัดแยกไว้ครับนะครับมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับจากนั้นเราก็ใส่ลงไปในถังแล้วก็คนให้เข้ากัน
ค่ะ
จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ทำการหมักได้เลยครับ
ค่ะ
ระยะเวลาในการหมักนะครับก็จะประมาณ1เดือนหรือว่า30วันนะครับแล้วก็ในทุกๆวันเด็กๆก็จะมาเปิดฝาเพื่อระบายก๊าซนะครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
หลังจากนั้นก็สามารถนำไปใช้งานได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบวิธีการทำกันไปแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลงมือทำน้ำหมักชีวภาพกันเลยค่ะ
นำไปใช้ได้ ใช่ครับ
โอ้โห มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถนำไปทำเพื่อรดน้ำต้นไม้ที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเป็นการใช้ผักแล้วก็พืชที่เหลือจากการรับประทานมาทำให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ เรามาถามน้องๆกันบ้างนะคะ ว่าน้องๆได้อะไรจากการทำน้ำหมักชีวภาพในวันนี้ค่ะ
เราจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ นำไปรดผักที่บ้านได้ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเบนและน้องๆมากๆเลยนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครูเบนและน้องๆที่มาร่วมถ่ายทอดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ และทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนคลองบางพรม กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ออมครับออมคิดเลขเร็วไหมครับ
ก็พอได้อยู่นะปลั๊กถามทำไมเหรอคะ
ก็เพราะว่าน้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้เป็นรองแชมป์คิดเลขเร็วถึง2สมัยซ้อนเลย
โอ้โห จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยอ๋อมต้องลองแข่งคิดเลขเร็วกับน้องละ
ถ้าอ๋อมมั่นใจงั้นเราไปหาน้องกันดีกว่าครับไป
นี่ค่ะน้องฟุกน้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชนนท์สายหยุด ชื่อเล่นชื่อฟุก อายุ 10 ขวบ เป็นตัวแทนของโรงเรียนคลองบางพรม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
น้องฟลุกนะคะ เก่งเรื่องคณิตคิดเร็วมากๆเลยค่ะ น้องฟลุกได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ
ปีการศึกษา 2566 ผมได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ผมได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ครับ
งั้นพี่ปั๊กขอให้น้องฟุกแข่งคณิตคิดเร็วกับพี่อ๋อมได้ไหมครับ
ได้เลยครับ พร้อมมากเลยครับ
นะฮะ
พี่อ๋อมก็พร้อมค่ะ มา
พี่ปั๊กมีคำถามมาให้นะครับถ้าใครคิดได้แล้วยกมือนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับเอาพี่อ๋อมก่อน
อ่ะออมนะ
ครับ
9คูณ2ได้18 7ยกกำลัง0ได้1 18ลบ1ได้17
โอ้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับคิดได้แล้วยกมือนะครับไป
8คูณ7ได้56 6 หาร6ได้1
8 7 5 6
56บวก1ได้57ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหเก่งมากเลยคิดไวมากเลยอ่ะต่อไปนะครับ1
เก่งมาก
2 3ปุ๊บยกมือโอ้โห
โห
ไวมาก
2กำลัง3ได้8 6บวก1ได้7 8 7 56ครับ
โอ้เก่งมาก
เก่งมากคิดไวมาก
บอกเคล็ดลับได้ไหมว่าน้องฟลุกมีเทคนิคยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้คิดเลขเร็วขึ้นบ้าง
เคล็ดลับการคิดเลขเร็วนะครับ อย่างแรกก็คือไปเขียนสมการโจทย์มาก่อน ให้เขียนจนจำได้ก่อนครับ แล้วก็พอจำได้แล้วให้ลองเอามาเขียนด้วยตัวเองก่อน ถ้าเราเขียนได้แล้วปุ๊บ เราก็สามารถคิดเลขเร็วได้แล้วครับ
น้องฟุกเป็นเด็กดีมีจิตอาสายังไงบ้างครับ
ผมก็ช่วยครูถือของช่วยสอนการบ้านน้องๆกับเพื่อนๆครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นเด็กดีมีจิตอาสาแล้วก็ยังคิดเลขเร็วเก่งอีกด้วยแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องฟลุกชอบเรียนวิชาอะไรเพราะอะไรคะ
ผมชอบเรียนคณิตกับวิทยาศาสตร์ครับ เพราะว่าจะได้คิดทดลองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็คำนวณครับ
เวลาอยู่ที่บ้านน้องฟุกช่วยอะไรที่บ้านบ้างครับ
ผมช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านล้างจาน แล้วก็ในยามที่แม่หิว ผมก็ช่วยทอดไข่ให้แม่กินครับ
โอ้เก่งจังเลยใช่ครับ
เก่งมากๆเลยมีความกตัญญูด้วยนะคะน้องฟลุกเก่งแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ผมอยากเป็นคุณครูแล้วก็หมอครับ ถ้าเป็นคุณครูโตไปจะได้สอนเด็กให้ดีขึ้น ถ้าเป็นคุณหมอจะได้รักษาคนไข้ทุกคนให้หายจากโรคที่เป็นอันตรายครับ
แล้วน้องฟลุกรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหมคะ
อย่างที่ผมรู้จักความซื่อสัตย์นะครับ ความซื่อสัตย์ก็คือเมื่อเก็บเงินได้ในกระเป๋าตังค์ของใครไม่รู้จะนำไปฝากครูเพื่อหาเจ้าของครับ
แล้วน้องฟลุกคิดว่าคนที่มีความซื่อสัตย์ต้องเป็นแบบไหนคะ
อย่างแรกเลยก็ต้องไม่ฉ้อโกง ไม่พูดโกหก แล้วก็ทำงานสุจริตครับ
น้องฟุกคิดว่าถ้าเราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์จะดีกับตัวเรายังไงบ้างครับ
ก็คือไม่มีใครเกลียด มีแต่คนรักใคร่ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ทำบาปครับ
แล้วน้องฟลุกคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศของเราก็จะไม่มีการฉ้อโกง ไม่มีงานทุจริต และก็ไม่มี การ ขโมยเกิดขึ้นครับ
น้องฟุกอยากจะฝากอะไรถึงคนไม่ดีและไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากจะฝากถึงคนไม่ดีและไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ ก็คือจะไม่มีคนรักเลย จะมีแต่คนเกลียด ส่วนคนที่มีความดีและความซื่อสัตย์จะมีแต่คนรักใคร่ครับ
ขอบคุณน้องฟุกยอดมนุษย์ตัวจิ๋วนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องฟลุกไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี 9 26 โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด 5 โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง 26 โรงเรียนกันนะคะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย 3 4เด็กดี มีความซื่อสัตย์กับสหพัฒน์ให้น้องค่ะ
เที่ยงธรรมและเยือกเย็น ผู้บริหารที่ดีต้องปกครองคนด้วยความเที่ยงธรรมและสุขุมเยือกเย็นเป็นสำคัญ
สำหรับคำขวัญของโรงเรียนคลองบางพรมของเราคือ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด มีวินัย ใฝ่รู้ สู้งาน สำหรับโรงเรียนคลองบางพรมของเราเนี่ยได้กำหนดแนวทางเพื่อส่งเสริมด้านความซื่อสัตย์คุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับน้องฟุกเนี่ยถือเป็นนักเรียนที่มีความโดดเด่นในด้านของคณิตศาสตร์ ดังนั้นน้องฟุกเนี่ยจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันคณิตศาสตร์ และก็การแข่งขันที่เกี่ยวกับการสื่อสารสำหรับน้องฟุกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์ที่ดีเยี่ยม เพราะน้องฟุกเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสาธารณะในการที่ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนมากมายเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ได้เวลาอบรมความรู้เรื่องขยะ เพื่อจัดการขยะให้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เป็นพื้นที่ที่สะอาดน่าอยู่กันแล้วค่ะ กับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ที่น้องๆจะได้นำสาระน่ารู้เรื่องการคัดแยกขยะ พร้อมความสนุกเพื่อเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ตามไปดูน้องๆกันเลยค่ะ
ขยะเนี่ยแยกเป็นกี่ประเภทนะ 4 ประเภทเนาะในการแยกขยะครับ พวกเราแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าสามารถแยกกันได้เนาะแต่ถ้าเราอยากแยกขยะให้ดีขึ้น เราก็เลยมีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าธนาคารขยะขึ้นมา ก็คือเราเอาขยะไปขาย ธนาคารเนี่ยซื้อขยะจากเราไปนะครับ คิดว่าเขาไปทำอะไร
เอาไปขายต่อ
อย่างแรกเนาะอย่างแรกเขาต้องเอาไปคัดแยกก่อนว่าขยะอะไรเอาไปขายต่อได้เนาะขยะอะไรอาจจะยังเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการบันทึกเนาะว่าซื้ออะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วข้อมูลตรงเนี้ยนอกจากเรื่องเงินเนี่ยข้อมูลตรงเนี้ยก็มีความสำคัญเนาะที่เขาจะนำมาจัดการขยะในบริเวณโรงเรียนของเรา ขยะเนี่ยพอเราซื้อมาแล้วเราเก็บมาแล้วมันก็ต้องถูกจัดการใช่ไหมครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าหลักการ 3R นะครับ ก็คือ reduce reuse เฮ้ยสุดยอดนะครับ แล้ว reduce คืออะไรครับ reduce คือทำให้ขยะเป็นไง หายไปหรือลดลงเก่งมาก reuse ก็คือการเอาขยะมาใช้ซ้ำใช้ใหม่เนาะใช้ไปเรื่อยๆ ก่อนที่มันจะกลายเป็นขยะนะครับ แล้วก็ recycle ก็คือ เอาขยะเนี่ยไปเข้ากระบวนการผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมเพื่อทดสอบพวกเรากันเนาะว่าพวกเรารู้จักวิธีการแยกขยะจริง ๆ หรือเปล่าเนาะพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูรูปนี้กัน รูปนี้ครับ รูปนี้คืออะไรครับ แบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเนาะเราทิ้งที่ถังสี สีแดงนะครับ เพราะว่า มันมีสารเคมีเนาะที่อยู่ข้างในมันเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ถ้ามันรั่วไหลออกมา โอเค ข้อสุดท้ายนะครับ รูปนี้ครับ บอกเลยว่ามักจะเป็นที่สับสนกันเนาะเศษแก้ว เป็นอันตรายไหม เป็นเนาะแต่ว่านะครับเศษแก้วเนี่ยจัดเป็นขยะประเภท รีไซเคิล ลองมาฟังเหตุผลเนาะว่าทำไมนะครับ เพราะว่า เศษแก้วเนาะไม่ว่ามันจะเป็นแก้วที่แตกหรือไม่แตกนะครับ มันสามารถเป็นขยะรีไซเคิลได้เนาะขยะอันตรายนะครับ เราจะมองที่ความเป็นพิษของมันเนาะสารเคมีต่างๆนะครับ พวกสารพิษ ยาฆ่าแมลงเนาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ่านไฟฉายเมื่อกี้แล้วจะเป็นขยะอันตรายที่แท้จริงนะครับ แล้วก็วันนี้มีอย่างหนึ่งเนาะที่อยากจะฝากพวกเรานะครับ ก็คือ อยากถามว่าพวกเราเนี่ย ที่บ้านใช้กระดาษทิชชู่กันไหมครับ ไหนใครใช้กระดาษทิชชู่ขอดูมือหน่อย โอ้ใช้กันหมดเลยเนาะแล้วกระดาษทิชชู่เนี่ยใช้เสร็จแล้วมันเหลืออะไรบ้าง มีใครใช้แล้วเหลือสิ่งนี้ไหม ยังใช้กันไหมทิชชู่ม้วนๆเนาะใช้แล้วก็จะเหลือเป็นแกนกระดาษทิชชู่นะครับสิ่งนี้จะกลายไปเป็นที่เก็บสายไฟได้ไงอยากรู้กันไหม อยากรู้กันไหม ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
หลังเข้าอบรมความรู้เรื่องขยะ ขอชวนน้องๆมาประดิษฐ์ของใช้จากขยะเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์ กับที่เก็บสายไฟจากแกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้ง อุปกรณ์ก็จะมี แกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้ง กระดาษเหลือทิ้ง กาว กรรไกร สีต่างๆ และอุปกรณ์ตกแต่ง วิธีการทำ นำแกนกระดาษทิชชู่มาตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการ เอาสายไฟหรือสายชาร์จมาม้วนเก็บไว้ในแกนกระดาษทิชชู่ เราก็จะได้ที่เก็บสายไฟจากแกนกระดาษทิชชู่เหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วล่ะค่ะ
น้องๆได้รับความรู้และความสนุกกันไปแล้วนะครับขอถามพี่ปาบูกันบ้างวันนี้อบรมน้องๆน้องๆได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้นะครับหลักการ 3R การคัดแยกขยะแล้วก็การทำธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับซึ่งอยากชวนให้น้องๆครับเห็นว่าการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ อยากฝากน้องๆนะครับนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับไปบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ครอบครัวของตัวเองนะครับว่าให้ช่วยกันลดปริมาณขยะลงครับผม
ซึ่งก็เป็นการปลูกฝังให้น้องๆได้รู้จักธนาคารขยะออมทรัพย์และก็รู้จักการแยกขยะด้วยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ปลาบูนะคะที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนอยากให้เด็กๆและคนในชุมชนมีความรู้เรื่องธนาคารขยะออมทรัพย์และเข้าใจในการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องจึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ เกมเติมคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสนุกกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมที่มีชื่อว่าเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ไปกันเลย
แบ่งเด็กๆออกเป็น2ทีมทีมละ5คนซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิตให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพเพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบ5คำและต้องเป็นประโยคที่ถูกต้อง
ทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วเรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่าสีแดงพร้อมไหม
โอเคค่ะมาเช็คความพร้อมฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะทีมสีชมพูพร้อมไหมคะพร้อมค่ะถ้าน้องๆทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะคะเราประจำที่กันได้เลยค่ะ เร็วเร็วเร็ว
ปิดทองหลังพระถูกต้องไป
สู้สู้ เร็วเร็วสีชมพู
น้ำขึ้นให้รีบตักถูกต้อง
อะไร ผักอะไรเอ่ย
เร็ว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 
เร็วเร็วแปะมือเพื่อนด้วย
ขี่ช้างจับตั๊กแตนถูกต้อง
สีชมพูสู้ๆค่ะ
กำปั้นทุบดินถูกต้อง
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ตอบว่าตายยิงถูกต้อง เรามาสรุปคำกันดีกว่าครับสีแดงได้ไป5คำ ส่วนสีชมพูได้ไป3คำ
เก่งกันทั้งสองทีมเลยนะคะน้องๆเก่งแบบนี้ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
ปิดทองหลังพระ การทำความดีแต่ไม่ได้รับการยกย่องเพราะไม่มีใครเห็นคุณค่า
ชักใบให้เรือเสียการพูดหรือการกระทำใดๆที่ทำให้การสนทนาหรือเหตุการณ์นั้นๆต้องเขวออกนอกเรื่องหรือนอกประเด็นไป
น้ำขึ้นให้รีบตัก เมื่อมีโอกาสหรือจังหวะดีๆในการทำมาหากินผ่านเข้ามา ควรรีบคว้าฉวยโอกาสนี้ไว้อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย
ผักชีโรยหน้าการทำความดีหรือการกระทำใดๆเพียงเพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่างานเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ในความเป็นจริงสิ่งนั้นยังไม่สำเร็จเรียบร้อย
ขี่ช้างจับตั๊กแตนลงทุนมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อย
นกสองหัวการทำตัวฝักใฝ่เข้าด้วยทั้งสองฝ่ายที่ไม่เป็นมิตรกันโดยหวังประโยชน์เพื่อตน
กำปั้นทุบดินเป็นการพูดแบบกว้างๆ อาจจะตรงประเด็นหรือไม่ตรงประเด็น เป็นการตอบที่ไม่ใช่คำตอบที่ผิด แต่เป็นการตอบที่ไม่ให้ประโยชน์แก่ผู้ฟัง
สาวไส้ให้กากินการนำความลับหรือเรื่องไม่ดีของตนเองญาติพี่น้องคนรอบข้างไปเล่าให้คนอื่นฟัง
ปากว่าตาขยิบคือการพูดอย่างหนึ่งแต่กระทำอย่างหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่พูด
หว่านพืชหวังผลการลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่างให้ผู้อื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ตอบแทนในอนาคต
ความซื่อสัตย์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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไต คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
หากดีแต่พูดไม่ลงมือทำความคิดก็ไม่อาจเป็นจริงได้ เมื่อไม่ลองปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าที่คิดนั้นทำง่ายหรือยาก งานบางอย่างอาจพูดง่ายแต่ทำยาก
ช่วงเมนูเด็กดี ได้เวลาแห่งความอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนกันแล้วค่ะ
เมนูของเราในวันนี้นะครับก็คือบะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ฉีกครับ
ตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มาลงมือทำอาหารกันเลยไหมคะ
เอาเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ของเราลงไปค่ะ ลวกประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ ต้มอกไก่นำมาฉีกเป็นเส้น ลูกชิ้นไก่ แครอทลวกเตรียมไว้ จากนั้นมาทำซอสคลุกนำน้ำซุปจากการต้มไก่ ผสมซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ น้ำตาลอ้อย น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ เคี่ยวให้เข้ากันแล้วพักไว้ นำกระเทียมเจียวมาคลุกกับเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ใส่น้ำซอสคลุกให้เข้ากัน นำบะหมี่คลุกซอสตักใส่จานที่รองผักกาดหอมไว้ ใส่แครอทไก่ฉีก ลูกชิ้นไก่ โรยด้วยกระเทียมเจียวและต้นหอม รับประทานคู่กับปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆ ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและแคลเซียมสูง แล้ววันนี้ก็ได้แล้วค่ะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ฉีกค่ะ
ไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆได้รับประทานกันได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้องๆครับ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ฉีกของเราในวันนี้อร่อยไหมครับ
น้องๆ โรงเรียนคลองบางพรมกรุงเทพมหานครเป็นทั้งเด็กดีเด็กเก่งแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆ ค่ะ เราจึงอยากส่งต่อความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เจลลี่ลิเชตและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลก ฟุตบอลยูโรปาลีก และกีฬาโอลิมปิก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
เย้ และขอมอบเกียรติบัตรนี้นะครับเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไทย เห็นคุณค่าของการทำความดี มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆ มาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 9 สนับสนุนเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
และในสัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนไหน และจะไปเจอกับเด็กดีในเรื่องอะไร ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้